สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ แอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 3 มี 6 มี 5 มี 0 มี 8 แล้วก็มี 1 นะคะ แอดมินให้เด่น 6 กับ 7 นะคะ เด่น 6 กับเด่น 7 นะคะ จับคู่ได้นะ 6 7 9 7 นะ สำหรับเด่น 6 นะคะ สำหรับเด่น 6 ก็จะมี 6 1 6 3 6 2 นะคะ สำหรับเด่น 7 นะคะ ก็จะมี 70 72 74 นะคะ ปากกาก็เห็นไม่ค่อยชัดนะทุกคน สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 1 4 3 4 5 8 นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ ใครอยากตามรัฐบาลลาวพัฒนาก็ตามได้นะคะทุกคน รัฐบาลลาวพัฒนา 69 นะคะ แล้วก็จะเป็น 59 นะ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเอารัฐบาลลาวพัฒนามาออกไทยก็มีนะคะเนาะพี่น้อง <coughs> นี่ก็แปลงร่างไปนิดนึงนะคะ 9193 นะคะ 92 เนาะ ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปเลยนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็เอาไปเผื่อนะคะ บางทีก็เข้านะคะ สำหรับกันเบิ้ลเนาะ ก็จะมี 2 2 5 5 นะคะ 8 8 นะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 3663 นะคะ 7007 7227 นะคะ แล้วก็ 5885 3443 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า